สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิตำแครอทค่ะได้แครอทมาสองสองหัวเนาะค่ะเนาะล้างทำความสะอาดปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิมาฝานเนาะค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้มื้อนี้ค่ะ กระเทียมหนึ่งซีกค่ะ นี่เป็นบักกูดค่ะเราสิตำใส่บักกูดค่ะ เนื่องจากว่าขณะนี้บักกูดอยู่ต้นมีดกค่ะ แล้วก็มันแก่แล้วแล้วก็ร่วงค่ะพี่น้องค่ะตำใส่บักกูดนี่หอมหอมค่ะถ้าผู้ใดบ่เคยตำก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะสิเป็นหอมแบบพิเศษ มีเอกลักษณ์เป็นของเขาบักกูดนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเป็นสมุนไพรเนาะค่ะ สามารถรักษาโรคได้พร้อมค่ะ หรือว่าจะเอาไปสระผมค่ะ ปาดออกนี่เอาไปขยี้ใส่กับผมเวลาสระผมสิเฮ็ดให้ผมเงางามดกดกดำค่ะ แล้วก็ถึงเอ่อถ้าเกิดว่าจะเอาไปผสมกับน้ำอุ่นน้ำผึ้งรับประทานสำหรับแก้แก้หวัดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็แกงเทโพก็แซ่บหรือว่ามีประโยชน์อย่างอื่นๆอีกอย่างเช่นว่าเป็นสมุนไพรที่เขาเจ้าเอ่อเฮ็ดเป็นสปาเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นเป็นตากแห้งหรือว่าเป็นสดเป็นสปาเอาไปนึ่งแล้วมาประคบสำหรับปวดเมื่อยก็ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะเนาะอันผู้ใดอยากรู้ว่าบักกูดนี่มีประโยชน์แบบใดก็เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์เนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะทางนี้ก็พริกมื้อนี้ไฮไลท์มื้อนี้เราสิใส่พริกหลายๆเลยค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่ามักกินเผ็ดสิตำกินเองนี่แหละค่ะอันไหนนี่เจ็ดสิบห้าเม็ดค่ะ เป็นพริกขี้หนูก้นสั้นเนาะค่ะพี่น้องอ่าลองเบิ่งว่าเจ็ดสิบห้าเม็ดสิเผ็ดขนาดใดเนาะค่ะมีชูรสมีน้ำปลาแล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าปลาร้าแบบสูตรตะน้ำเขาเจ้าเฮ็ดอ่า import มาค่ะจากเมืองไทยเนาะยี่ห้อนี้ล่ะค่ะแซ่บๆค่ะก็เป็นสำหรับตำบักหุ่งโดยเฉพาะเขาเจ้าเฮ็ดรูปอ่าส้มตำไว้พร้อมค่ะค่ะพี่น้องเราสิมาลุยกันเลยค่ะค่ะโอ้ยน้ำลายไหลบ่ทันได้ตำน้ำลายไหลแล้วค่ะก่อนอื่นเลยสิมาสับตัวนี้ก่อนค่ะค่ะพี่น้องเอ่ออยู่เมืองนอกก็บ่มีบักหุ่งตำค่ะ มีอยู่แต่ว่าก็แพงแล้วก็หายากเนาะเป็นบักหุ่งลูกป้อมๆค่ะเขาเจ้านำเข้าจากฟิลิปปินส์แล้วก็พีจีเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปตลาดนี่ก็บ่ได้ซื้อ ถ้าเกิดว่าไปนี่ก็ลูกหนึ่งประมาณลูกน้อยๆเท่ากำปั้นเฮานี่ ประมาณห้าดอลแล้วค่ะห้าดอลหกดอลตอนนี้ของก็แพงแพงแต่ว่าแครอทนี่เขาเจ้าปลูกได้อยู่นิวซีแลนด์มีผลผลิตดีเนาะมีคุณภาพดีก็บ่แพงเท่าใดค่ะก็สามารถกินได้ตลอดเวลาเนาะแต่ว่าของแบบเขาเจ้าให้นำเข้าจั่งซี้เขาเจ้าก็เข้านำเข้าแล้วก็มีจำกัดค่ะบ่มีบักหุ่งยาวเลยค่ะ มีแต่บักหุ่งบักหุ่งป้อม บักหุ่งป้อมที่เกิดในประเทศฟิจีเนี่ยสิสิเกิดหลายเขาเจ้าปลูกหลาย ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไอ้ อ่าประกอบอาหารชนิดใดแบบใดแต่ว่าเขาเจ้าบ่กินส้มตำคือเราเนาะประเทศฟิจีค่ะ ซึ่งเป็นเกาะที่ที่อยู่ในเกาะอ่า แปซิฟิกที่บ่ไกลจากนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะกับ เดินทางโดยเครื่องบินประมาณสามชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ฟิลิปปินส์ก็เข้ามานำเข้ามาอยู่ค่ะ แต่ว่า ของฟิลิปปินส์ค่อนข้างขมค่ะพี่น้องทั้งแข็งทั้งขม เนาะค่ะเนาะก็เอ่อลางเที่ยก็ซื้อมาอยู่ค่ะซื้อมาแล้วก็ได้ตำเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ เราก็ตำแครอทไปก่อน ตำแครอทก็มีรสชาติที่แบบว่าเออ แก้ขัดได้อยู่ค่ะเขาก็สิออกหวานๆจักหน่อยอันส่วนบักหุ่งนี่สิออกเฟียนๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพวกไอ้ คนไทย เขาเจ้าก็ปลูกอยู่ค่ะแต่ว่ามีช่วงหน้าหน้าร้อน เนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าร้อนอ่าเขาเจ้าสิปลูกอยู่ในโรงโรงแก้วแล้วก็หน้าหนาวมันบ่ออกลูกดอกค่ะ แล้วเขาจะเอามาเขาเจ้าสิเอามาขายอยู่แต่ว่าก็เป็นลูกที่แบบพอใช้ได้บ่ บ่ถึงกับยาวงามแบบ คดๆจักหน่อย แต่ว่ารสชาติก็สิดีกว่าที่นำเข้าจากฟิลิปปินส์หรือว่าฟิจีค่ะเพราะว่าอันนั้นมันเป็นพันธุ์น้อยพันธุ์พันธุ์ป้อม ก็เป็นคนมักกินส้มตำค่ะพี่น้อง ตอนเป็นวัยรุ่นนี่มักคัก ข้อยว่าข้อยมักคักที่สุดล่ะส้มตำ ข้อยข้อยขอยกเป็นอาหารจาน จานเด็ดจานเดียวจานแรกของของการมักเนาะค่ะเนาะ ของมักมักส้มตำที่สุด ไล่เลี่ยงของการอาหารเนาะค่ะเนาะ อันที่สองก็สิเป็น ปลาร้าสับค่ะแนวข้อยมักกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ผักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันดับต่อไปนี่ก็สิรู้สึกว่าเป็นป่นค่ะ เป็นป่น อ่าป่นนี่สิกินได้ตลอดเนาะกินกับผักมันได้ป่นปลา ป่นปลานี่มักข้อยมักป่นปลาก็มักพวกลาบอีกอีกอีกค่ะ พวกป่นปลาเนี่ยป่นปลาเข็งป่นปลาข่อเนี่ยโอ้ยมักแรง อันเป็นแกงนี่ข้อยก็สิมักอันดับหนึ่งเลยข้อยจัดเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะคือแกงไตปลาค่ะพี่น้อง แกงไตปลาอาหารปักษ์ใต้ เพราะว่ามันรสชาติอืมถึงใจดีจ้าจ้าน มันเผ็ดดีมันกินกับ ขนมจีนมันสุดยอดเลยค่ะ ค่ะ เฮาสิตำ เอ่อ แครอทมื้อนี้แล้วก็สิต้มขนมจีนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เออ สับๆเขาจักหน่อยเวลา เวลาฝานออกมามันจะเป็นชิ้นแบบ มันเป็นธรรมชาติ อันมีเวลาค่ะพี่น้อง คันบ่มีเวลาก็ขูดเอาเลยค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ นี่ค่ะ สมัยโบราณดึกดำบรรพ์พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็พาสับแบบนี้ล่ะค่ะ สับแล้วจั่งฝาน มันจั่ง อ่า มีเนื้อละเอียด เวลาตำแล้วมันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนังได้ดีค่ะ อ่า น้ำ อ่า น้ำซอสเขานะคะ สมัยนี้แม่ค้าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาเพิ่นขายจำนวน อ่า หลายเขาเจ้าบ่มีเวลาสิมาสับแบบนี้เขาเจ้าก็ บางคนเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็ใช้แนวขูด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 เอาเลยค่ะ ค่ะ พอนั่นแล้วก็ขูดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะแนวขูด สมัยก่อนนี่เพิ่นก็ใช้ใช้มีดแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ มีดแบบนี้มันก็สิมีเป็นทั้งเส้นน้อยทั้งเส้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันที่ใช้นี่มันก็สิสิสังเกตว่ามันมันใหญ่กว่ากัน มันก็สิได้อีก อ่า ชิ้นอีกแบบหนึ่ง อืม ใช้อันนี้ก็ได้ ขูดก็ได้ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ อ่า โรคโควิดกำลังระบาดเนาะค่ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ อย่าคิดหยังหลายค่ะ คิดแต่ว่าพยายามที่สุดที่จะบ่พบปะในแบบชุมชนคนหลายๆเนาะค่ะเนาะ มีหยังก็เฮ็ดไปค่ะ มีหยังก็เฮ็ดไป ผู้ใดบ่มีงานทำก็ขอให้ได้งานไวๆเนาะค่ะเนาะ งานนี่ไปเฮ็ดงานก็บ่ต้องไปสนใจเว้ากับผู้ใดเท่าใดล่ะค่ะพี่น้อง คันมีงานเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ปิดจมูก ตั้งใจเฮ็ดแต่งานค่ะ พยายามอย่าไปเว้ากับคนคัก เพราะว่าเว้ามันก็สิติดไวรัสต่อกันต่อกันเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าได้ไวรัสมาจากไสบ่ มันก็ต้องป้องกันตัวล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ต้องไปวิตกกังวล แต่ว่าเฮ็ดแต่ว่าบ่ บ่ต้องบอกกับผู้ใดคักเท่าใด อยากเว้ากับผู้ใดก็โทรไปเว้าเอาค่ะพี่น้อง ใช้โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ อืม ค่ะ เราก็ สิเริ่มตำแล้วค่ะนี่ฝานเอาอีกจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิเอาเส้นให้เบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันงามส่ำใด เราสับแล้วมันสิออกมางามแบบนี้แหละค่ะ นี่เสียดาย ถ้าเราใส่พริกหลายเดี๋ยวเราสิใส่ ใส่ตัวนี้ลงไปนำ อ่า นี่ฝานเอาให้มันหมดเสียดาย บ่แม่นเสียดายเอามากินก็ได้แต่ว่าอยากให้มันมีปริมาณ อ่าเพียงพอกับพริกค่ะพี่น้องให้มันมาล้านกันจักหน่อย พริกเขาใส่หลายเนาะมื้อนี้ ตำเสร็จแล้วสิซอยกับ ขนมจีนให้เบิ่งค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆ ของโปรดของมักข่อยส้มตำส้มตำ อืม นี่ก็เอาละ นี่ได้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย คนๆจักหน่อยให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นเส้นงามส่ำใด นี่ค่ะพี่น้อง อืด สิเห็นว่ามันเป็นแสกๆเนี่ยมันนุ่มมันซอฟต์ เออเหมือนเวลาตำมันสิกินง่ายกินแซ่บแล้วก็เข้ากับ ซอสได้ดีค่ะ ตัวอย่างให้เบิ่งว่าการสับสับปอกๆๆๆๆแบบนี้แล้วจั่งมา จั่งมาฝานเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็ สิตำค่ะพี่น้อง นี่อึ๊บ พี่น้องเอ้ยใส่กระเทียมลงไปก่อน กระเทียมนี่เฮ็ดให้หอมแล้วค่ะ ใส่พริกลงไป ในนี่เจ็ดสิบห้าเม็ดค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วเราก็สิใส่ชูรสลงไปค่ะพี่น้องเพราะว่าชูรสสิเฮ็ดให้ ให้เขาบ่อั่นกระเด็นเนาะ อ่าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะชูรสนี่ อ้อโอเค ตำตำตำ ค่ะเสร็จแล้วเราก็สิใส่บักเขือเทศค่ะพี่น้อง อืม นี่มะเขือเทศก็สิหั่นใส่เลย ใส่มะเขือเทศค่อนข้างเยอะจั่งมีน้ำจุดๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิเฮ็ดให้เขาบ่แห้ง แล้วก็หั่น ตรงนี้นะคะ ค่ะพี่น้องไอ้ตัวนี้เนาะเราต้องบีบสูงๆค่ะ มึงมึงน้ำค่ะน้ำหลายปะ อืมจุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมหอมค่ะตัวนี้จะเอาใส่เอาไว้แต่ใส่ น้ำอุ่นค่ะกับน้ำผึ้งกินแก้เป็นหวัดเนาะค่ะเนาะหมายถึงว่าผู้ใด มีภูมิแพ้เนี่ยสิดีขนาดเลยค่ะ อาจจะออกขมๆจักหน่อยแต่ว่าค่ะ กินแล้วมีประโยชน์ค่ะพี่น้อง ค่ะปลาร้าค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิใส่ลงไปหมดนี่ค่ะเพราะว่า มันเหลือบ่หลาย น้ำปลาค่ะพี่น้องน้ำปลาน้ำปลา ชูรสเราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็สิตำมาเลย นี่ค่ะพี่น้องเรายั่วใส่กันสักก่อนค่ะ นี่ยั่วใส่กันยั่วใส่กันเราจึงเอา แครอทลง กับพริกเรานี่ก็ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่ค่ะ เพื่อโชว์ความงามของของพริกเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาสิซิมเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะน้ำเนี่ยค่ะบ่ซิมเฮาก็ จั่งเติมทีหลังก็ได้ถ้าเกิดว่ามันจืดไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้เฮาก็สิใส่ลงไปเลยค่ะ อืม มือหนึ่งก็ถือกล้องค่ะพี่น้องบ่มีขาตั้งกล้อง อัน ก็เลยนี่แหละได้ภาพแบบนี้แหละค่ะขออภัยค่ะ เอ่อจริงๆเรามันต้องถือสากมือหนึ่งถือ แนวคนมือหนึ่งนะคะเนาะ โอเคมันก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราสิซิมมันค่ะ เรากะเอาส่ำที่เรามักล่ะค่ะพี่น้อง อืมเผ็ดบักคักเลยพี่น้องจ๋า บ่พออันนี้ อืมจริงๆเราต้องใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยเพราะว่าปลาแดกหมดพอดี ปลาแดกมีแต่แบบเป็นโตก็เลยบ่เป็นหยังใส่ส่ำนี้ก็พอแล้ว โอเค แล้วพี่น้องเราก็ได้แล้วล่ะรู้สึก สิมาขดออกค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มันจะแซ่บบ่ ขยับกล้องให้เห็นค่ะอึ๊บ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 นี่ ใส่พริกหลายๆนี่มันเผ็ดเด้ค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเลียนแบบเด้อค่ะเด้อ ก็ จริงๆแล้วพริกอันนี้ก็บ่เผ็ดเท่าใดอันอันพริกเผ็ดเขาก็บ่ใส่หลายค่ะตัวนี้ค่ะแต่ว่า อันนี้ก็ อืมพอโอเคอยู่ เพราะว่า มันได้สีสัน ใส่พริกหลายๆได้สีสันสดใสงาม มันบักพริกบางบางชนิดนี่เผ็ดกว่านี้เราก็บ่ต้องไปใส่คักใส่แน่ค่ะนี่ค่ะพี่น้อง แล้วเราจะไปต้มขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ตั้งไว้นี่ก่อน ค่ะพี่น้องตอนนี้มาต้มขนมจีนค่ะ ตั้งหม้อขึ้นเนาะใส่น้ำค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะนี่เป็นยี่ห้อนี่ค่ะของเวียดนามค่ะพี่น้องเอ่อมันเป็นเส้นน้อยๆเส้นน้อยๆแล้วก็ฝอยๆดีๆนี่ค่ะ บางยี่ห้อก็เส้นใหญ่แต่ว่านี่เส้นน้อยค่ะเฮ็ดให้แบบว่ากินสำบายดีเพราะว่าจั่งใดล่ะ มันนิ่มมันนิ่มเนาะค่ะเนาะเวลารับประทานก็เข้ากับ อ่า น้ำซุปน้ำส้มตำได้ดีค่ะพี่น้องเราตั้งผมตั้งน้ำขึ้นแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องรอให้เขาเดือดหรอกค่ะก็ใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วใส่ไฟปานกลางค่ะ ใส่ไฟปานกลางตอนเขาเดือดขึ้นมาเนี่ยก็เราก็ สิคนค่ะเราสิค่อยคนตลอดบ่ให้เขาคนเบาๆเนาะบ่ให้เขาแบบติดก้น เอาปิดฝาไปจักหน่อยค่ะ ค่ะพอเขาเริ่มเดือดแล้วก็คนค่ะ คนเป็นระยะค่ะเพราะคันบ่คนนี่เขาสิติดก้นค่ะ บ่ต้องใช้ไฟแรงคักค่ะประมาณปานกลางเนาะ คันใช้ไฟแรงคักนี่เขาสิแบบเปื่อยข้างนอกแข็งข้างใน ปิดฝาก็แง้มๆประมาณนี้ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้แล้วค่ะพี่น้องคันบ่แน่ใจเอามือบีบมึงค่ะบีบเส้นมึงเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ได้แล้วเราปิดไฟแล้วก็เราจะเอาไปล้างค่ะ ค่ะเราเตรียมตะแกรงค่ะ ไว้จะ กรองเขา ค่ะเทลงไปแล้วค่ะ เปิดน้ำค่ะน้ำเย็นๆนี่แหละค่ะ ค่ะเฮาก็สิมาจับโตค่ะ จับโตเฮาก็อาจจะเอาใส่ตะแกรงก็ได้ หรือว่าใส่น้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เตรียม ถาดมาใส่ ค่ะ จับขึ้นมาแบบนี้เนาะ ค่ะเฮาก็แล้วแต่มักเลยค่ะ พันใส่มือเนาะค่ะเนาะ ให้มันเป็นโต ค่ะ แบบนี้แล้วก็วางลงไปค่ะ อืม อันนี้บังมองบ่เห็นเนาะ ค่ะเขาสิแบบ เออเป็นตัวติดกันเนาะค่ะเนาะ หันได้ตัวใหญ่ก็เฮ็ดตัวใหญ่อยากได้ตัวน้อยก็เฮ็ดตัวน้อยค่ะ แต่ว่าตัวน้อยนี่แหละดี เพราะว่าเวลารับประทานนี่ ลางเทื่อก็บ่อยากหยิบหลายเนาะค่ะเนาะ วางไว้ตัวไผตัวมันเขาก็สิ เอ่อเป็นก้อนไผก้อนมันค่ะ สมัยก่อนเขาเจ้าแบบบ่มีเครื่องเนาะค่ะเนาะ เอา เอาข้าวไปหมักแล้วก็ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้วก็มาตำค่ะ ตำจนเป็นแป้ง เป็นแป้งแล้วก็สิมานวดนวดจนได้ที่แล้วค่ะพี่น้องคะ เสร็จแล้วก็ต้มน้ำร้อนขึ้นแล้วก็ใส่ตะแกรงบีบลงไปเป็นเส้นๆเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าลงแขกกันเวลาบุญเดือนสี่บ้านเฮา เขาเจ้าสิเฮ็ดโอ้ยม่วนค่ะ นั่นบุญบ้านก็บ่ตรงกันจั่งซี้เขาเจ้าก็ไป ไปเอิ้นแบบ ไปเชิญบ้านอื่นมาช่วยงาน ผู้สาวผู้บ่าวมาพ้อกัน ม่วนแรง เนาะค่ะเนาะ สมัยนี้นี่ ก็เป็นยุคที่แบบใช้เครื่องจักรเข้ามา บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดนาเฮ็ดหยัง ชีวิต การดำรงชีวิต ก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ตามยุคตามสมัย เด็กน้อยก็เลยบ่รู้ว่า การทำขนมจีนด้วยมือน่ะ มันทำยังไงเนาะ ค่ะสำหรับเราเนี่ยเป็นแบบว่า อ่าสอง สองยุคสองภาษา อ๋อบ่แม่นขออภัยค่ะ <laughs> เกิดมาสองยุค ยุคสมัยเก่ากับยุคสมัยใหม่สมัยก่อนนี่บ่มีไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะตอนเป็นเด็กน้อยบ่ทันได้มีไฟฟ้า บัดนี้เพิ่นเริ่มมามีไฟฟ้ามาเรื่อยๆก็ ดีใจแรงได้เบิ่งโทรทัศน์ ไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มีโทรทัศน์ตอนนี้มาเป็นยุคแบบอินเทอร์เน็ต ก็เลยแบบเฮ็ดให้แบบ รู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเป็นคนสองยุค ยุคของ เสด็จพ่อรเก้า อ่าสองแผ่นดิน เดี๋ยวมา รัชกาลที่สิบรัชกาลที่เก้าแล้วรัชกาลที่สิบ เป็นสองแผ่นดินเกิดมาสองแผ่นดินสมัยก่อนนี่ ลำบากลำบน เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็บ่ค่อยได้มีใส่ สมัยนี้นี่ใส่บ่หวาดบ่ไหวใส่แล้ว เขวี้ยงถิ้ม เอาไปแจกให้คนไปหยัง เพราะว่า การทำงานมันทำงานมีงานให้เฮ็ด มากขึ้นเนาะมีรายได้ แล้วก็เฮ็ดให้มีอ่า มีต้นทุนงบประมาณสิเอ่อ มีรายได้สิไปซื้อของมาใส่ซื้อเสื้อผ้าหน้าผลนี่อ่าอุปกรณ์อิหยังล่ะ เครื่องแต่งกายนี่แหละค่ะพูดถึง สมัยก่อนนี่มีเสื้อผ้าแค่สองสามตัวเท่านั้นน่ะ หมดเรือนแต่ละคน อ่านี่ก็ได้แล้วค่ะพี่น้อง
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะขนมจีนของเฮาที่เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่เฮาจับเส้นค่ะ จับเป็นก้อน นี่ก็ตำแครอทของเฮาค่ะ แดงเปรดเป็นตาแซ่บบ่ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวสิไปกิน ส้มตำแครอทกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะ